ครับก็นี่ก็คือสวนยางป้าแต๋นนะครับ สวนยางป้าแต๋นก็มี เขามาใส่ปุ๋ยนะครับ ให้เขากรีดนะครับให้เขากรีดนะครับ ก็คนที่กรีดก็เป็น เป็นลูกหลานบ้านตัวเองนะครับ ครับ สวนยาง ที่ลุงพลป้าแตนเคยกรีดยางตรงนี้นะครับ แล้วก็เคยมาวัด จี พี เอส อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็ วันนี้ก็ น้องแมนเขานะครับน้องแมนก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยต้นยางครับ แล้วต่อไปก็ คงจะมากรีดยางอย่างนี้ตลอดนะครับ ครับนี่ก็เป็น ปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็เอามาสองสามกระสอบนะครับ ก็ ก็มีลูกหลานเขานะครับมาใส่ปุ๋ย แล้วก็เป็นการกรีดแบ่งกันนะครับ เป็นการกรีดแบ่งกันนะครับ มันก็จะมี มันก็จะมี โอ้โห จำได้เหรอจำได้เหรอ จำได้เหรอจำได้เหรออืมจำได้เหรออ้วนนะทุกวันนี้อ้วนนะ อ้วนนะอืมอ้วนนะอ้วนนะอ๋อ อืออ้วนนะอ้วนนะ เอาเอาเอา ดีใจด้วยกี้ดีใจด้วยดีใจด้วยโน่นโน่นโน่น มามา มาดีใจด้วยนะ จำได้ตลอดไม่เคยลืมตาเลยนะ นี่ไม่เคยลืมเลยนะนี่ เห็นที่ไหนก็จำได้เลย ครับมันดีใจนะครับมันดีใจที่ ที่ที่เห็นตามาตาก็นานนานทีมาครั้งนะครับ วันนี้ตาก็มาถ่ายน้องเขาใส่ปุ๋ยนะครับ น้องเขาใส่ปุ๋ย น้องเขาใส่ปุ๋ยก็ ตาก็เลย มาดูนะครับมาดู มาถ่ายคลิปนะครับ มาถ่ายคลิป เมื่อวานเขาก็มาทำ อะไร มาแขวนกระปุกนะครับ นี่ก็คือ มันไม่เข้านะครับมันไม่เข้าก็เลยสีนะครับ ต้องต้องให้ต้องให้จอบมันคมนะครับให้จอบมันคม มันถึงจะ แล้วเราก็กดตรงกลางนะครับ กดตรงกลางให้จอบมันคมนะครับ สวนยางแห่งนี้นะครับสวนยางแห่งนี้ก็ เพราะมันเป็น ที่สวนยางที่ตาแบ่งให้ลูกทุกคนนะครับ แบ่งให้ลูกทุกคน ก็มีของน้าตาย น้าตายแม่ชมพู่ป้าแตน น้าฝนนะครับอืม ที่ตาที่ตา ที่ตาได้ให้นะครับที่ตาได้แบ่งให้ลูกทำกินนะครับ เขาก็จะทำอย่างนี้นะครับเขาทำเป็นหลุมนะครับเป็นหลุมอย่างนี้นะครับ ทำเป็นหลุมแล้วก็เอาปุ๋ยลงนะครับ เอาปุ๋ยลงอืม อยู่ตรงกลางแล้วแล้วมันก็มันจะ แล้วมันก็จะมาดูดกินเองครับ จะดูดจะดูดปุ๋ย รากยางรากยางทั้งหมดนะครับ รากยางมันก็จะมากินนะครับ มันก็จะดูดปุ๋ยนะ ใส่ปุ๋ย ปีละสองครั้งนะครับปีละสองครั้ง ใส่ปุ๋ยนะครับครับ ครับนี้ก็เป็นสวนยางสวนยางของน้าต่ายนะครับ แต่มีของน้าต่าย กรีด นะครับเขากรีด คืนคืน อันนี้ก็กรีดสองมีดเองสองมีดเองนะครับสองมีดเอง อืม ก็เดือนหนึ่งก็ขายอยู่ประมาณสองครั้ง เดือนหนึ่งนะครับ ก็ขายอยู่ประมาณสองครั้งนะครับ อืม ก็นี่ก็โหยางก็ห้าร้อย แปลงนี้นะครับห้าร้อยห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบต้นนะครับแปลงนี้ครับ ตาก็จะแบ่งให้เกือบเท่าๆกันนะครับ ความกว้างก็ เจ็ดเมตรนะครับเจ็ดเมตรนะครับระหว่างแถวนะครับเจ็ดเมตรนะครับ อ่า แล้วก็ ระหว่างระหว่างต้นยางก็สามเมตรนะครับสามเมตรนะครับ ระหว่างกลางแถวก็เจ็ดเมตร ตาถึงให้เขามา มาดูแลสวนยางป้าแตนเพราะว่า ถ้าหากไม่ดูแล ไม่มีคนดูแลตัดหญ้า ก็มันก็มันก็เป็นเป็นหญ้าขึ้นนะครับ หญ้ามันก็รกนะครับ หญ้าก็รกนะครับ ถึงแม้ว่าป้าแตน ลุงพลจะไม่ได้มากรีดก็ตามนะครับตาก็เป็นคนเป็นคนดูแลให้เนาะ ให้ คือชีวิตมันเปลี่ยนไปนะ การเวลาเปลี่ยนแปลง การเวลามันก็เปลี่ยนไปชีวิตคนก็ปกติแล้ว ลุงป้าเขาจะไม่กรีดยาง ทั้งรับจ้างบ้างทั้งของตัวเองบ้างนะครับ แต่ทีนี้เกิด เกิดอะไร ถือว่า ถือว่าบุญหล่นทับเนาะถือว่าบุญหล่นทับอืมบุญหล่นทับทรัพย์หล่นเต็ง ทุกวันนี้ ก็เลย ไม่ได้มากรีดยาง เหมือนเดิมเลยครับ ตาก็ตาก็ให้ ให้เขามา มากรีดยาง แล้วก็ให้ตัดหญ้าให้ดูแลสวนให้ป้าเขาเนาะ ไหนๆเราก็เคยทำอยู่ทำกินมานานแล้วครับ เคยทำอยู่ทำกินมานานแล้ว นี่เราก็เสียดาย แถวนี้นะครับเป็นของป้าแตนทั้งหมดนะครับ อ่าเป็นตกของป้าแตนทั้งหมดที่ตาแบ่งให้ป้านะครับ อ่าแบ่งให้ลูกทุกคนนะครับ อืม ฝั่งโน้น ก็เป็นของน้าต่ายนะครับ ฝั่งโน้นนะครับก็กำลังปลูกเหมือนกันนะครับ กำลังปลูกเหมือนกันนะครับ ปกติแล้วตาก็จะว่า ว่าจะให้เขาป้าแตนก็ปลูกขึ้นไปเหมือนกัน ข้างบนนะครับ เพราะมันเหลือเหลือพื้นที่ตั้งเยอะเนาะอืม ทีนี้ก็เลยมาเกิดปัญหาก่อน มาเกิด มาเกิดปัญหาเกิดเรื่องราวก่อน ตาก็เลย เขาก็เลยไม่ได้ปลูกยางต่อนะครับ ก็ปล่อยก็ปล่อยไว้ ก็คงสามปีแล้วครับ สามปีแล้วเนาะ ก็ไม่ได้เข้ามา กรีดยางตรงนี้เนาะ ตาก็กลัวว่าอะไรจะมีไฟป่าเข้ามา มีไฟป่าเข้ามาจะลามลุก ไหม้ป่ายางของลูก ปีนี้ก็ตายไปหลายตายไปเยอะนะ เพราะไฟเข้ามา ไฟเข้ามาสวนป้านะครับ โน่นครับ ที่ที่ไม่มีใบนะ ที่ไม่มีใบก็คือมันโดนไฟเข้ามานะครับ ไม่มีใครดูแลให้ป้าเขา ปกติแล้ว ลุงป้าเขาจะมาดูแลสวนยางแต่นี้เขาไม่ได้ดูแลก็เลยไฟเข้ามานะครับ แล้วพื้นที่ที่ปลูกยางต่อนะครับ ก็รกหมดแล้วครับ ฝั่งโน้นนะครับ ก็รกหมดเนาะ ก็ยังยังเหลืออีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ตาก็ได้แบ่งให้ลูก ตาก็ได้สืบทอดมาจากปู่ย่าตายาย เพราะพ่อตาแม่ตาก็เกิดอยู่ที่บ้านนี้นะครับเกิดอยู่ที่บ้านนี้เราตั้งหลักปักฐานกันอยู่ที่บ้านนี้นะครับอืม ก็ ตาก็เลย มีที่ดิน มีที่ดิน อืมที่เป็นรับมรดกตกทอดมาจากพ่อจากแม่ แล้วก็มาแบ่งให้กับ มาแบ่งให้กับ ลูกนะครับ ลูกตามีห้าคน ตาก็แบ่งไปห้าแปลงครับ มีไร่มีนา อืมทำมาหากิน ก็ ก็พออยู่พอกินนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ร่ำรวยเขาก็พออยู่พอกินนะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ